รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการไขปมข่าวนะครับรายการข่าวที่จะตีแผ่ทุกเรื่องราวเจาะลึกทุกประเด็นและไขทุกปมปริศนา
เรือล่มกลางสายน้ำเจ้าพระยาดับ 28 ชีวิต โศกนาฏกรรมซ้ำรอยสายน้ำมฤตยู พิสูจน์ความจริงเหตุเรือสมบัติมงคลชัยจมอย่างรวดเร็วภายในเวลาแค่ 20 วินาที บทเรียนที่ต้องควบคุมป้องกันโศกนาฏกรรมกลางสายน้ำซ้ำรอย
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่รายการไขปมข่าวจะพาคุณผู้ชมไปไขปมปริศนาและเงื่อนงำในรายการไขปมข่าวในวันนี้ครับ ในรอบปี 2559 ที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านน่าจะยังคงจำเหตุการณ์อุบัติเหตุทางน้ำที่สร้างความสูญเสียครั้งหนึ่งได้นั่นคือการจมลงของเรือสมบัติมงคลชัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2559 นะครับโศกนาฏกรรมครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 28 คนติดตามเรื่องนี้ได้ในสายน้ำมฤตยูครับ
เจ้าพระยา สายน้ำที่ผ่ากลางเมืองกรุงเทพมหานคร สายน้ำที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน แต่สายน้ำนี้ยังหล่อเลี้ยงเส้นทางจราจรในอดีตมาจนปัจจุบัน มันเป็นอีกทางเลือกการสัญจรเพื่อหลีกเลี่ยงจราจรทางบกที่คับคั่ง และน้อยครั้งที่จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้น เช้าวันที่ 14 มิถุนายน 2538 เช้าที่ท่าน้ำพรานนก คึกคักไปด้วยผู้คนที่รอข้ามฝั่งโดยสาร ทั้งเรือด่วน เรือข้ามฟาก ผลัดเปลี่ยนกันเทียบท่า รับผู้โดยสารไปส่งยังที่หมาย แต่ในเช้าวันนั้นมีหลายชีวิตที่ข้ามไปไม่ถึงฝั่ง ระหว่างที่เรือด่วนเจ้าพระยาเข้าเทียบท่า เกิดชนเข้ากับโป๊ะเรือ เป็นเหตุให้หนึ่งในผู้โดยสารตกน้ำเกิดการเฮโลเข้าดูเหตุการณ์ ผู้โดยสารนับร้อยเข้าไปรวมตัวกันที่ฝั่งเดียวของโป๊ะ และมันเป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ริมเจ้าพระยา
คนก็ไปทำงานแต่เช้ากัน นักเรียนก็ไปเรียนหนังสือกัน ระหว่างที่รอเรืออยู่นั้นน่ะไอ้โป๊ะตัวนี้มันรับน้ำหนักได้จำนวนของมัน แต่โอเคมันก็อาจจะมีการทรุดโทรมบางส่วนมั่ง แต่น้ำหนักนั้นมันรับไม่ไหวแล้วเนี่ย มันก็ทรุดลง เมื่อทรุดลงอย่างเร็วเนี่ย คนที่อยู่บนโป๊ะเนี่ย มันก็ถูกน้ำดัน เมื่อดันเสร็จก็ติดหลังคา เมื่อติดหลังคาได้คนว่ายน้ำไม่เป็นเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สำลักน้ำแล้วก็เสียชีวิตจมน้ำไป บางคนที่เขาว่ายน้ำเป็นเขาเอาตัวเองรอดได้
30 ชีวิตที่แม่น้ำเจ้าพระยากลืนกิน จากเหตุการณ์โป๊ะล่มเมื่อ 11 ปีที่แล้ว มันยังคงเป็นภาพจำของหลายต่อหลายคน ภาพเหตุการณ์ในวันนั้น มันย้อนกลับมาอีกครั้ง เมื่อมีอีก 28 ชีวิตที่ถูกแม่น้ำเจ้าพระยากลืนกินไม่ต่างกัน
มันกระแทกอะไรไม่รู้ เขาหักหลบเรือโยงอะพี่ก็เลยแบบว่ามากระแทกตรงสัน
แล้วช่วงที่ลงก็คือว่า น้ำมันมาเร็วมากเลยค่ะคือทุกคนแบบตกใจอะค่ะตกใจมากแบบทำอะไรไม่ถูกกันแล้วก็เลยต้องรีบโดดลงมากันค่ะ
ชั้นล่างนี่คือเรียกง่ายๆว่าจมหมดแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วอะ
ให้หนีไปท้ายเรือ ยังไม่ทันจะพูดก็จมลงไป
เย็นวันที่ 18 กันยายน การเดินทางของชาวมุสลิมกว่า100ชีวิตที่เตรียมแยกย้ายกันกลับบ้านหลังเสร็จสิ้นพิธีโฮน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นไปอย่างสนุกสนาน ระหว่างทางมุ่งหน้าตำบลสำเภาล่ม เสียงหัวเราะกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงหวีดร้องเมื่อเรือโดยสารของพวกเขาชนเข้ากับอะไรบางอย่างใต้น้ำบริเวณหน้าวัดสนามชัย
มารู้สึกตัวอีกทีตอนเรือเบรก แล้วหน้าเราทิ่มลงไป เพราะเรือมันเหมือนเบรกแรงแรงมากตอนที่หน้าทิ่มเข้าไปเราก็มอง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 ผู้คนมองคนรอบข้างเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ได้ยินเสียงหวีดไงแล้ว สักพักเดียวพอเรานั่งลงอะน้ำก็ขึ้นมาที่ขาเราแล้ว แล้วก็แป๊บเดียวเองไม่ถึง1 นาทีไวมากชั้น2ก็คือชั้นล่างนี่คือ แยกง่ายๆว่าจมหมดแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วอะ เก็บข้าวของกันแล้วก็อุ้มลูกอุ้มหลานก็คือเหมือนหนีตายกันแล้วอะค่ะ
นาทีนั้นทั้งเด็กผู้ใหญ่พากันหนีตายเอาชีวิตรอด การช่วยเหลือถูกระดมมายังจุดเกิดเหตุในเวลาไม่นาน ผู้รอดชีวิตถูกลำเลียงส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงไม่ขาดสาย แต่วันนั้นสายน้ำเหมือนไม่ปราณี เรือสองชั้นดำดิ่งสู่ก้นเจ้าพระยา ในระยะเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ
10 นาทีแรก เป็นการปฏิบัติการในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บขึ้นจากเรือ นะครับ10 นาทีแรก ไม่เกินครึ่งชั่วโมงไม่เกินครึ่งชั่วโมงตอนนี้ทางผู้ที่อยู่ในน้ำอะไรเนี่ยขึ้นมาหมดแล้ว ส่วนผู้ที่สูญหายเนี่ยถ้าเกินครึ่งชั่วโมงก็เกิน10 นาทีไปแล้วเนี่ย ถ้าขาดอากาศหายใจเกิน10 นาทีไปแล้วเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุราว3 ชั่วโมง ป้องกันภัยจังหวัดรายงานตัวเลขในเบื้องต้น มีผู้เสียชีวิตแล้ว 15 ราย บาดเจ็บ 44 ราย แต่เวลานั้นยังไม่มีความชัดเจน คนบนเรือมีจำนวนเท่าใด มีกี่ชีวิตที่ถูกกลืนหายไปกับสายน้ำ นักประดาน้ำถูกระดมมาช่วยกันค้นหาใต้ท้องเรือ แต่กระแสน้ำที่เชี่ยวกราก สภาพน้ำขุ่นมัว ผนวกกับตะวันและฟ้า ยิ่งทำให้ยากต่อการค้นหาผู้สูญหาย
คืออุปสรรคในเรื่องของกระแสน้ำ นะครับในกระแสน้ำในพื้นที่ที่เกิดเหตุตรงนั้นนะ วันนั้นก็ค่อนข้างที่จะไหลแรง นะครับไหลแรง ก็ทำให้เป็นอุปสรรคในเรื่องของการประดาน้ำในการค้นหา นะครับเพราะว่า ทำให้การค้นหานี่เป็นไปได้ยาก อุปสรรคที่2นะครับก็คือในเรื่องของฝน บางช่วงมีพายุฝนลมกระโชกแรง นะครับก็ทำให้การปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปยากลำบาก
ทีมกู้ภัยไม่ยอมอ่อนข้อให้กับสายน้ำยังคงดำเนินการค้นหาตลอดค่ำคืน ศูนย์บัญชาการถูกตั้งขึ้นที่วัดสนามชัยเพื่อให้ญาติแจ้งและคัดกรองตัวเลขผู้สูญหายแต่การค้นหาในรุ่งของอีกวันยิ่งทำให้ความสูญเสียปรากฏชัดมากขึ้น เช้าตรู่วันที่ 19 กันยายน ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายถูกวางแผนใหม่อีกครั้ง เช้าวันนี้ทีมค้นหาแบ่งออกเป็น 3 ทีม ทำการค้นหาใน 3 จุด คือบริเวณเรือ โป๊ะเรือ และลุ่มน้ำเจ้าพระยา ตีกรอบรัศมีจาก 1 เป็น 5 กิโลเมตร
มีชุดประดาน้ำ นะครับลงไปครั้งละ4คน4คน4คนเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็ชุดอื่นลงไปขึ้นมาชุดคือทำการสกรีนรอบเรือ นะครับในเรือรอบเรือสกรีนจนละเอียด เท่าที่ทำได้ในอยู่ใต้น้ำ ดำครั้งหนึ่งอากาศนะครับไม่เกิน15นาที ไม่เกิน15นาที
ไม่นานร่างผู้สูญหายปรากฏขึ้นเหนือน้ำอีก 9 ราย ร่างไร้วิญญาณลอยไปกับสายน้ำไกลจากจุดเรือล่มถึง 3 กิโลเมตร
ผู้เสียชีวิตถ้าจมน้ำเนี่ยประมาณ24ชั่วโมงก็จะเริ่มลอย เพราะงั้นก็วันที่18ตอนเย็นจมน้ำพอวันที่19ช่วงบ่ายๆก็เริ่มโผล่แล้วการค้นหาผิวน้ำยังดำเนินการค้นหาต่อเนื่องตลอดทั้งคืน นั่นคืนนั้นพอหลังจากเที่ยงคืนมาแล้วตี 3ตี 4ตี 5ของวันที่20ก็เริ่มพบผู้สูญหายใต้น้ำที่ลอยขึ้นมา
10:50 น.วันที่ 3 ของการค้นหาร่างผู้สูญหาย ชุดค้นหาพบร่างเด็กชายวัย 3 ขวบ บริเวณหน้าโบสถ์โยเซฟ เขาเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ 27 การค้นหาผู้สูญหายยังดำเนินต่อไป แต่วันนี้มาพร้อมภารกิจกู้ซากเรือ 15:30 น.เรือเครนขนาด 40 ตัน 2 ลำเคลื่อนเข้าเทียบ ใช้เวลากู้ซากเรือสู้กับสายฝนนานเกือบ 2 ชั่วโมง เรือเครนสามารถยกเรือที่จมขึ้นมาได้ พื้นเรือชั้น 2 ลอยโผล่พ้นน้ำ เรือถูกลากจูงไปตามลำน้ำเจ้าพระยา ถึงจุดหมู่บ้านโปรตุเกสเพื่ออุดรอยรั่ว และพิสูจน์หาความจริง โศกนาฏกรรมเรือล่ม
เดี๋ยวเราจะต้องไปอุด แต่ณขณะนี้เนี่ยอุดตรงนี้ไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่ากระแสน้ำมันแรง แล้วก็พื้นที่ไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เรือเครนเนี่ยประคองเรือที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยขึ้นมานะเรายกขึ้นมาเสร็จแล้ว เราก็จะประคองไปที่ตรงสะพาน หมู่บ้านโปรตุเกสนะฮะ ตรงนั้นเป็นบริเวณที่น้ำนิ่ง เราก็สามารถที่จะไปอุดรอยรั่วได้นะครับ โดยใช้แผ่นยางสังกะสีอะไรเนี่ยอุดให้แน่น แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำออกจากตัวเรือ แล้วเสร็จแล้วทีนี้จะเอาไปไหนก็ได้
การกู้เรือดำเนินการได้สำเร็จแต่ตลอดทั้งวัน ความเกรี้ยวกราดของแม่น้ำเจ้าพระยาและฝนฟ้าที่ไม่เป็นใจ มันไม่ทำให้ชุดค้นหาล่าถอยพวกเขายังคงพยายามหาผู้สูญหายเพิ่มเติม กระทั่ง 17:40 น.มีรายงานพบผู้เสียชีวิตรายที่ 28 เขาเป็นรายสุดท้าย 28 ชีวิตที่ถูกมฤตยูแห่งสายน้ำกลืนกินถูกนำประกอบพิธีกรรมตามศาสนาอิสลาม พวกเขาอยู่บนเรือลำเดียวกันพวกเขาจบชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน และพวกเขาถูกฝังร่างไว้ที่สุสานเดียวกัน
สายน้ำมฤตยูที่กลืนกินชีวิตไปถึง 28 ชีวิตยังคงเป็นที่สงสัยนะครับว่าอะไรที่ทำให้เรือจมดิ่งลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างรวดเร็วพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ